สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ พบกับครูศรีอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ เตรียมหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ตัวเด็กเล่มนี้เลยนะคะ ค่ะวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ วันนี้เรื่องประสาทสัมผัสน่ารู้
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ สัมผัสทั้ง5นะคะ อวัยวะรับความรู้สึกมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย 1 ตาค่ะ เด็กๆอ่านค่ะ ตออาตา ตามีหน้าที่มองนะคะ มองเห็นนะ ต่อไป หูค่ะ หออูหู หูใช้ฟังเสียงนะคะ ไว้รับฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปจมูกค่ะ จมูกมีหน้าที่ดมกลิ่นนะคะ ต่อไปผิวหนังนะคะ ผิวหนังมือของเราเนี่ยนะคะ ผิวหนัง มีหน้าที่สัมผัส สัมผัสนุ่ม สัมผัสแข็ง สัมผัสหยาบ เหมือนที่คุณครูเคยให้เด็กๆทำกิจกรรมในการสัมผัส สิ่งต่างๆนะคะ ต่อไปสุดท้ายเลย ลิ้นนะคะ ลิ้นมีหน้าที่รับรสนะคะ เราก็จะ เคยชิมนะคะ คุณครูให้ชิม มีรสอะไรบ้างคะ รสหวาน รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม ใช่ไหมคะ ผ่านไปสำหรับอวัยวะรับความรู้สึกค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินไปมาได้ตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหิน จะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะเราจะรู้สึกเหม็น หูใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง
ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ เพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วเราจะไปลงมือทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า9นะคะ เปิดหน้า9ได้เลย ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่9นะคะ หนูมองเห็นสีอะไรบ้าง วาดภาพระบายสีตามที่เด็กชอบ โดยใช้สีที่เห็นจากจานสีนะคะ ในจานสีมีสีอะไรบ้างคะ สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว และสีเหลืองนะคะ เด็กๆก็วาดภาพระบายสีไปนะคะ ในหน้านี้นะคะ ค่ะ มาที่แบบฝึกหัดหน้าที่10นะคะ เสียงจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ขีดถูกในสี่เหลี่ยมของภาพเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ คือมนุษย์ทำให้มีเสียงนะคะ มาดูเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาถือลูกแซกแล้วเขาเขย่า เขย่าแล้วก็เกิดเสียง แสดงว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นไหมคะ ใช่เลย เด็กๆก็ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปเสียงนกร้องค่ะ เสียงนกร้องเราทำให้มันร้องหรือว่ามันร้องเองคะ มันร้องเองตามธรรมชาตินะคะ เราไม่ต้องขีดถูกนะลูก ต่อไป เพื่อนๆคะถ้าต้องการประดิษฐ์ลูกแซกควรเลือกวัสดุชนิดใดมาใส่เพื่อให้เกิดเสียง เด็กๆเคยทำไหมคะ เคยทำลูกแซกไหมตอนอยู่อนุบาลหนึ่งถ้ายังไม่เคยทำเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การทำลูกแซกเราก็จะมีกระป๋องคล้ายๆกระป๋องน้ำอัดลมนะคะเป็นกระป๋องเปล่าไม่มีน้ำนะคะเราก็จะมีวัสดุอะไรสักอย่างที่มันแข็ง พอมันแข็งแล้วมันจะทำให้เกิดเสียงนะคะ เรามาดูซิด้านล่างว่ามันอะไรที่มันแข็งแล้วเวลาเขย่ากระป๋องมันจะทำให้เกิดเสียงได้บ้างเรามาดูกัน ภาพที่หนึ่งภาพ อะไรคะ ภาพ ก้อนกลมๆค่ะก้อนกลมที่ทำจากไหมพรมค่ะ เด็กว่ามันนุ่มมันน่าจะเกิดเสียงไหมคะ ไม่เกิดนะคะมันไม่เกิดเสียง ต่อมามาดูก้อนหินลูก ก้อนหินมันแข็งไหมคะ แข็งแข็งพอเราใส่ไปในกระป๋องก้อนเล็กๆอ่ะเราใส่หยอดลงไปในกระป๋อง เราก็เขย่า มันจะมีเสียงไหมคะเด็กๆมีแน่นอนค่ะเพราะว่ามันแข็งแข็งเราไปกระทบกับกระป๋องนะคะก็เกิดเสียง ต่อไปเด็กๆลูกปัดค่ะ ลูกปัดนี้ทำจากพลาสติกนะคะ จะแข็งนะคะเด็กๆจะรู้สึกแข็งเด็กๆเคยร้อยลูกปัดเด็กๆจะรู้นะคะ ถ้าเด็กเคยทำกิจกรรมร้อยลูกปัดมันจะแข็งค่ะ เวลาเราใส่ลงไปในกระป๋องมันจะเกิดเสียงไหมคะเด็กๆเกิดเสียงนะคะวงกลมได้เลย ต่อไปสำลีค่ะเด็กๆสำลีสัมผัสยังไงคะนุ่มหรือแข็ง นุ่มนุ่มเวลาใส่กระป๋องมันมีเสียงไหมคะ ไม่มีเสียงนะคะลักษณะคล้ายกับ เนี่ยค่ะลูกกลมๆที่ทำจากไหมพรมอันนี้เลยนะคะมันไม่เกิดเสียง ค่ะมาที่แบบฝึกหัดหน้าที่11นะคะสิ่งใดที่มีกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็น เด็กๆใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ ใช้จมูกนะคะระบายสีภาพและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยม ภาพที่1ภาพ กระป๋องแป้งนะคะแป้งมีกลิ่นยังไงคะ กลิ่นหอมนะคะเรามานับกันค่ะนับ1 2 3 4 5 6สิ่งที่มีกลิ่นหอมเท่ากับ6เด็กๆเขียนเลข6หัวลงค่ะ ต่อไปถังขยะถังขยะมีกลิ่นยังไงคะ กลิ่นเหม็นเรามานับกันค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9สิ่งที่มีกลิ่นเหม็นเท่ากับ9เด็กๆก็เขียนเลข9หัวขึ้นนะคะ ค่ะมาที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 12 นะคะ รสชาติมีหลากหลายมีรสอะไรบ้าง เด็กๆใช้อะไรในการชิมรสคะ ถูกต้องค่ะใช้ลิ้นในการชิมรสนะคะ เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงคำให้สัมพันธ์กับภาพ เรามาดูคำที่หนึ่งค่ะ พูดตามครูค่ะ สวีทหวาน สวีทภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยแปลว่าหวาน อะไรหวานคะ ลำไยเด็กๆโยงเส้นไปหาลำไยค่ะ แล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะด้วยนะคะ S W E E T เขียนเสร็จแล้วโยงนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ sour S O U R sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะ อะไรเปรี้ยวคะ มะนาวเปรี้ยวนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ S A L T Y salty salty แปลว่าเค็มนะคะ อะไรเค็มคะเด็กๆ เกลือเค็มนะคะ ต่อไป S P I C Y spicy อีกครั้งค่ะ spicy แปลว่าเผ็ด อะไรเผ็ดคะเด็กๆ พริกนะคะ พริกมีรสเผ็ดนะคะ เด็กๆ โยงเส้นเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ เด็กๆ ก็จะจำคำศัพท์ได้นะคะ ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ทบทวนอ่านเขียนบ่อยๆ นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านนะคะ ไปนอกสถานที่อย่าลืมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ พกเจลล้างมือไปด้วยทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ